ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมแปลงสมุนไพรที่อำเภอทองผาภูมินะครับ ก็คือเป็นแปลงขมิ้นชันนะฮะ ซึ่งเป็นแปลงของท่านประธานกลุ่มของเรานี่เองก็คือหมอดิน นิพนธ์ฉิมรวย หมอดินอาสาตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ มีพื้นที่ปลูกขมิ้นชันอยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ อยากจะสอบถาม ท่านประธานกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพร บ้านดงโคร่งนะว่า มีสมาชิก มีการส่งเสริมการปลูก มีการขยายผลหรือ มีการแปรรูปการตลาดหรือต่างๆ อยากให้พี่นิพนธ์เล่าพวกเราฟังด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ฉิมรวยนะครับ เป็นประธานกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรบ้านดงโคร่งนะครับ คือกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรบ้านดงโคร่งนี่ก็ รวมกลุ่มรวมตัวกันมาตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับมาจนถึงปัจจุบัน ก็ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกสมุนไพรกันเป็นเสริมในครัวเรือนนะครับ รายละหนึ่งไร่ คือเริ่มจากขมิ้นชันก่อนนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรตัวอื่นๆด้วย แต่ว่าจะเน้นเน้นหลักที่ตัวขมิ้นชัน เพราะว่ามีตลาดรองรับเพื่อทางกลุ่มเนี่ยซื้อจะรับซื้อขมิ้นชันที่ที่ได้ได้ได้อายุได้แล้ว คือประมาณ เก้า เดือนถึงสิบ เดือน เอามาแปรรูปเป็นขมิ้นชันแห้งนะครับ เพื่อจะส่งขายตลาด ก็เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกมีรายได้
ราคา
เพิ่มขึ้น
ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าสดแล้วก็แห้งด้วยนะครับ
ราคาขมิ้นชันสดที่รับซื้อจากเกษตรกร โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เจ็ด บาทถึง แปด บาท บางครั้งการเอ่อความต้องการตลาดมากแล้วก็ ขึ้นไปถึง สิบ บาท สิบ กว่าบาทนะครับขมิ้นสดนะครับ
ถ้าถ้าถ้าเราแปรรูปหรือเป็นแห้งอบแห้งแล้ว ราคาประมาณสักเท่าไหร่
ก็อยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อืมครับครับครับก็ราคาเพิ่มไป
ครับผม ครับ
หลายเท่าตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้อ่า มันต้องใช้สดกี่กิโลกว่าจะได้
อ๋อครับ
แห้งหนึ่งกิโล
ใช้น้ำหนักน้ำหนักสดนะครับ
ถึง
สิบ กิโลเนี่ยจะเหลือขมิ้นชันได้สัก สอง กิโล
อ๋อหนึ่ง
คือน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่ใช่ก็ประมาณหนึ่งต่อห้าประมาณนั้นเนาะ
ครับครับ ครับผมครับ แต่ว่า
แต่ราคาก็ได้เพิ่ม
ช่วงหลังๆเนี่ยเรื่องของดินมันเสื่อมโทรมไปบ้าง เกษตรกรไม่ค่อยได้ดูแลกันก็จะลดลงเหลือแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบ กิโลอาจจะเหลือโลแปดขีด
อ๋อครับผมแล้วโดยทั่วๆไปเนี่ยน้ำผลผลิตน้ำหนักสดต่อไร่เนี่ยประมาณสัก
โดยประมาณ
ไร่ละกี่
โด
กิโลหรือกี่
โดยเฉลี่ยถ้าปลูกดูแลแบบแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทิ้งขว้างนะ ดูแลพอสมควรเนี่ยก็คือ สาม ตันต่อไร่
สามตันโดยประมาณสามตันต่อไร่ครับ
โดยเฉลี่ย ต้นทุนการปลูกก็ประมาณอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อไร่
ก็
นะครับรวมหมด
ครับถ้าแค่โลละสิบบาทนี่ก็ประมาณสามหมื่น
ก็สามสามหมื่น
นะครับก็เป็นรายได้ที่น่าสนใจอยู่
ครับผม
แล้วที่สำคัญก็คือในพื้นที่ที่อยู่ด้านบนเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่สูงอย่างเช่นอำเภอทองผาภูมิสังขละ บุรีอะไรต่างๆเนี่ยจะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะเหมือนเป็นพื้นที่
ครับ
ติดกับพื้นที่ต้นน้ำนะโอกาสที่ใช้ยาฆ่าแมลงโอกาสใช้ปุ๋ยเคมีที่ ไม่ถูกล็อกไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการก็ยังมีน้อยคือมีการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีค่อนข้างน้อยอยู่
น้อยอยู่ครับน้อยอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น แหล่งผลิตสมุนไพรที่ปลอดภัยนะครับที่จะ ป้อนสู่ตลาดหรือผู้บริโภคได้นะครับ
ก็ทางกรมพัฒนาที่ดินก็ได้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 มาส่งเสริมนะครับมาโดยเอาพวกพอดอพอดอทั้งหลายนะมาเป็นน้ำหมักชีวภาพฉีดแล้วก็มีสนับสนุนเรื่องปอเทืองมาปลูกเพื่อบำรุงดิน ก็เป็นสิ่งที่ดีครับจะทำให้ดินดีขึ้นเพราะว่า ขมิ้นชันเป็นพืชประเภทพืชหัวมีการสะสมอาหารในหัวมากเพราะฉะนั้นการดูดดูดกินปุ๋ยก็ก็ไม่น้อยกว่ามันสำปะหลัง ครับผมมันก็ได้ได้ได้การส่งเสริมตรงนี้มาก็เป็นเป็นการดีถ้าได้ปอเทืองมามามาปรับปรุงดินเรื่อยๆมันก็จะดี
สักปีละครั้งอะไรเงี้ยนะเพราะว่า
อ่าครับผม
เอ่ออย่างที่ทราบนะครับว่าปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีการเจริญเติบโตได้ไวเมื่อปลูกแล้วเขาก็สามารถสร้างธาตุอาหารหรือหมุนเวียนปุ๋ย
ใช่ครับ
ตกค้างหรือธาตุอาหารที่พืชใช้ได้ยากเนี่ย ให้หมุนเวียนมา ให้พืชใช้ได้ง่ายขึ้นและการปลูกปอเทืองเนี่ยจะเป็นการตัดวงจรศัตรูพืชหลายอย่างเช่นตัดวงจรโรคพืช แมลง
ครับ
ตัดวงจรวัชพืชด้วยนะครับเพราะว่าการปลูก พืช พืชปุ๋ยสดที่เจริญเติบโตไวเนี่ยเขาจะช่วยควบคุมวัชพืชนะเพราะฉะนั้น หลังจากเราไถกลบไปแล้วเนี่ย เราสามารถปลูกพืชหลักหรือพืชประธานได้โดยที่ ความรุนแรงของวัชพืชก็จะลดลงด้วยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับและอีกประการหนึ่งก็คือช่วยให้โครงสร้างดินดีเพราะว่าเวลาเก็บเกี่ยวถ้าถ้าเราไม่มีปุ๋ยพืชสดหรือว่าปุ๋ยปุ๋ยเอ่อปุ๋ยคอกนะครับหรือปุ๋ยหมักเนี่ย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
มันจะทำให้ดินแข็งเสร็จแล้วการเก็บเกี่ยวก็ตอนนี้ต้องอาศัยแรงงานคนเป็นหลัก ก็ ค่าค่าจ้างขุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกิโลละสองบาท ถึงสามบาทในบางครั้งแล้วแล้วคือดินแข็งถ้าใช้แรงงานคนก็ค่อนข้างลำบากตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่เรื่องเครื่องจักรเข้ามาช่วยมันจะช่วยลดต้นทุนการผลิตครับผม
ครับ ครับครับก็อันนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นการเพิ่มต้นทุน อันไหนที่เราจะลดได้แต่ว่าการปลูก การใช้ปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกพืชปุ๋ยสดเนี่ยก็จะทำให้ดินร่วนซุยปรับระบบนิเวศวิทยาที่ดีให้กับดิน
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อดินร่วนซุยการออกหัวก็ออกง่ายได้ปริมาณเยอะหรือแม้แต่
เก็บเกี่ยวง่าย
เก็บเกี่ยวก็ง่ายด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชทั่วๆไปนะโดยเฉพาะพืชไร่หรือแม้แต่ การปลูกพืชที่จะผลิตเป็นสมุนไพรซึ่งต้องการความบริสุทธิ์ ต้องการให้ปลอดสารเคมีหรือปลอดสารพิษมากที่สุดเนี่ย การใช้ปุ๋ยพืชสดเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นนะครับหาโอกาสปลูกสัก ปีละหนึ่งครั้งหรือสลับกับพืชที่เราปลูก เช่นขมิ้นชันเหล่านี้ได้ก็จะเป็นการดีนะครับอย่างน้อยก็ได้ช่วยตัดวงจรศัตรูพืชทั้ง ทั้งตัดวงจรแมลงตัดวงจรโรคพืชแล้วก็ตัดวงจรวัชพืชด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าถ้าเกษตรกรมีความรู้เรื่องการผลิตพืชปลอดภัยเนี่ย มันก็จะทำให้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 การตลาดไปได้ดี เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้า ตรวจสอบย้อนกลับ ว่าแปลงคุณอยู่ที่ไหนปลูกยังไง แล้วก็เอาตัวอย่างที่เราส่งขายไปเนี่ยเอาไปเช็คสารเคมีปนเปื้อนด้วยครับ
การปนเปื้อนด้วยสารสารเคมีตกค้างอะไรต่างๆนะครับก็
ครับ ใช่ครับ
ทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ครับ
ซึ่งเกือบทั้งหมดเอาไปใช้เป็นสมุนไพรนะครับไม่ใช่ไปทานเล่นนะ <laughs> อย่างพืชผักอย่างอื่นเรายังไม่ทานเล่นๆบ้างก็
ใช่ครับใช่ครับเอาไปทำยา
ก็จะอาจจะอาจจะไม่ค่อยซีเรียสมากแต่ว่าถ้าจะพืชที่จะไปทำสมุนไพรเอาไปรักษาโรค
ใช่
ไม่ใช่ไปเพิ่มโรคให้กับผู้บริโภคอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
ใช่ ครับผม
ก็ขอขอบคุณพี่นิพนธ์ฉิมรวยมากนะครับที่ให้ความกระจ่างกับพวกเราแล้วเดี๋ยวจะให้พี่นิพนธ์พาชมแปลงอื่นๆต่อไป
ครับผม